สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะสอนเรื่องเส้นชีวิตซึ่งเป็นเส้นหลักสำคัญ เส้นจากเนินอังคารในค้ำต้นเส้นชีวิตหมายถึงความเข้มแข็งอดทน ถ้าวงเส้นชีวิตโค้งโอบเนินศุกร์พอดีนี่ครับ ไม่ล้ำพื้นที่เนินจันทร์ถือว่าสมดุลเหมือนหยินหยาง เนินศุกร์หมายถึงพลังกาย เนินจันทร์หมายถึงพลังแห่งจินตนาการเสมอกัน เส้นอังคารในค้ำกระทำกับเส้นชีวิต อย่างนี้ เป็นรูปดอกบัว เป็นมือของความเมตตาและฝ่ายบุญกุศล เส้นชีวิตที่คมชัดลึก ซึ่งหายาก หมายถึงการดำเนินชีวิตที่หนักแน่น หากมีคำถามติดต่อดูลายมือ ให้ติดต่อที่เพจคมศิลป์ ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้ครับ ขอบคุณครับ